เช้าวันเสาร์ ควรจะหยุดนะ ทำงานตั้ง6 วันนะ โอ้ มีน้องมาคอมเมนต์นะถามพี่อยู่บ้านกับใครฮะ อันนี้ถามทำไมฮะจะมาปล้นบ้านพี่เหรอฮะ <laughs> สวัสดีครับพี่ยาม ผมล้อเล่นนะฮะ ผมอยู่กันหลายคนครับบ้านผมครอบครัวใหญ่ครับอยู่กันเยอะ ถ้าสังเกตจากรองเท้าที่วางที่หน้าบ้านนะฮะอย่างกับร้านเกมนะฮะ แต่ผมก็จะตัดช่วงที่แบบว่า ช่วงที่ อยู่หลายๆคนนะตัดช่วงนั้นออกไปไงเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคลิปอะ เอ้าคุยเพลิน ว่าจะไปสายชิลซะหน่อย บางทีก็นึกนะว่าเมื่อไหร่จะเจอแบบ คนรู้จักทักเราบ้างนะ รอนะฮะรอ ใครจะเป็นคนแรกนะครับเรามาลุ้นกัน ดูควัน10 ล้อเลย โอ้โห มันขนาดนี้เลยเหรอโอ้ หมวกผมเก็บลมไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อย รอโบนัสออกเดี๋ยวค่อยจัดใหม่สักใบหนึ่ง ใบนี้ก็น่าจะใช้คุ้มแล้วล่ะ ใครเขาซัดอันนี้ไปซัดแบนเลย จอดรถอย่าเกินเส้นขาวนะครับ รู้ไหมครับ อันตรายนะครับ แล้วจอดงี้มองกระจกหลังบ่อยๆนะ บางทีอุบัติเหตุมาจากตอนไหนก็ได้ ผมละกลัวเลย กลัวมัวแต่เม่อๆอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเงิบ <laughs> ผมจะมองกระจกหลังตลอดนะฮะ บางคนอาจจะรู้สึกเวียนหัวนะฮะ ว่าทำไมผมสายกล้องไปสายมานะฮะ ผมเอาความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักไว้ก่อนนะ จะว่าไป 150 ซีซีใช้ในเมืองแค่นี้นะครับ กำลังก็เหลือเฟือแล้ว อันนี้บิดก็ไม่ได้หมดปอกนะ ไม่ได้บิดหมดปอกแต่ว่า เสียงมันอาจจะ ดังไปนิดนึงครับผม เอาไงเนี่ยแม่งูเอ๋ย โยกไปก็โยกมา นี่รถอะไร KFC เหรอ เอ้ย KCF โอ้ย อ๋อ KFC ขายไก่ฮะ KCF ขายไข่ มองแวบแรกนึกว่า KFC ว่าทำไมรถ KFC มีแบบรถยนต์ด้วย เก็บลมดีจริงๆ หมวกเนี้ย เก็บเข้ามาหมดเลย เก็บทุกเม็ด ทุกย่านความเร็ว ผมจะแนะนำให้นะฮะ ขี่ตามรถยนต์นะฮะ อย่าขี่ตรง ช่วงกลางอ่ะ อย่าขี่ตามเขาตรงกลางอ่ะ ขี่ตามตรงล้ออะ เวลาเขาตกหลุมเขาจะคงไม่เอาล้อลงหรอก เขาคงคล่อมอ่ะ นึกออกป่ะ ถ้าขี่ตามมาเลือกเอาล้อหนึ่งอะ ล้อซ้ายหรือล้อขวาก็ได้ฮะ เพราะถ้าเขาเจอหลุมเจอหมาเหยียบหมาเหยียบนกอะไรอะ เขาก็ไม่เอาล้อเหยียบหรอก ไม่คล่อมก็หลบอะ ทีนี้ถ้าเราอยู่ขี่ตามระหว่างกลางล้อเขากลางรถเลยนะ เวลาเขาคล่อมหลุมอะไรพวกนี้เราจะอันตราย มันจะไม่ทัน นึกออกใช่ไหม จะเบิ้ลทำไมเนี่ย เกียร์เอ๋ย เข้าไม่ลื่นเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ล้างโซ่ดีกว่า โอ้ ฮาเล่ เด็กด้วย นะครับ ทำไมหน้าตาบูดบึ้งอย่างนั้น อุตส่าห์ทักทาย ขี่รถอย่าเครียดฮะ ขี่รถแล้วยิ้มเข้าไว้ครับขอบคุณมากครับ เอ๊ะ ถึงแล้วเจอกันตอนเย็นครับผม สวัสดีครับน้องน็อต โอ้โห เดี๋ยวลอง <laughs> มึงจะห้าวไปไหนวะน็อต
เติมใหม่แม่งวิ่งหนีหาย
ใส่เท่าไหร่
เดิม ดีกว่าเดิมอ่ะ
ว่าแต่คุยกับน็อต แม่ง